โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมกอนเกมเมอร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนโปรแกรมไม่สอนนี่เขาเรียกว่าอะไรสอนลง plugin เออแต่ละกงก็สอนเหมือนกัน นะครับ อาจจะให้เรียกว่าช่วงทำอย่างไรก็ได้วันนี้นะ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลง plugin Twicth นะครับ ซึ่งเป็น plugin ที่สามารถทำแบบนี้ได้แต่ขึ้นเต็มหน้าจอครับ ซึ่งคลิปนี้ ของ Gunnos Angle นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ก็สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ ซึ่งเขาก็ใช้ Twicth เหมือนกับพวกเราเนี่ยนะครับ ซึ่งวิธีใช้นะครับ ก่อนแรกไปโหลดใต้ล่างคลิป ไปเปิด description นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ ไปโหลดมานะครับ โหลดไฟล์นี้มานะครับ ก็อัปโหลด by กันเกมเมอร์นะครับ ก็มีปัญหาก็บอกมาได้ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว โอเค ก็จะถามว่าเป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ลงคืออัพต่อเลยนะครับ ถ้าดูเวลาและวันที่นะครับ โอเค ก็นี่ Twicth นะครับ อัปโหลด by กันเกมเมอร์นะครับ ก็สามารถโหลดไปโหลดได้ตามใต้ description โหลดไม่ได้ก็บอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปโหลดให้ใหม่นะครับ โอเค ก็แรกเข้าไปเลยครับ หรือ จะ extract เนี่ยกด extract Twicth นะครับ มันจะขึ้นที่ใส่ password นะครับ ผมจะขอบอกในคลิปละกันนะครับ ไม่ ไม่ใส่ไว้ใต้ description นะ S O N T E E N ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ถ้าแปลไทยก็ส้นตีนศูนย์ศูนย์เก้า นะ เบื่อไม่ดูคลิปผมเปิดผ่านๆแล้วมันไม่ดีเอ็นไอ้นี่ไม่มีประโยชน์แล้วก็ลบทิ้งไปได้มันเมื่อกี้ก็ไม่กดเย็ดวะ อ้าวไม่หยิบอันนี้มาทำไม โอเค ก็ได้ไฟล์นี้มานะครับ โฟลเดอร์มา โอเค เข้า Twicth ไปเลย นะครับ มันจะมี Twicth plugin แล้วก็จะเปิด ใส่ไปในหลายๆชั้นวะ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ วิธีลงเนี่ยลงง่ายๆ ง่ายมากๆนะครับ ก่อนแรกนะครับ เข้าไปที่ directory คอมของคุณ เอ้ย directory After Effects ของคุณนะครับ ถ้าใช้ สามสิบสอง บิตก็เข้าตรงนี้ ถ้าใช้ หกสิบสี่ บิตก็ใช้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเครื่องของผม หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็สามารถดูได้ตรงนี้ครับ คงไม่ต้องบอกมั้งใครดูคลิปผมก็คงจะรู้นะครับ เออ นี่ หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็เข้าตรงนี้นะครับ ปุ๊บ Adobe Effect เอ้ย Adobe ธรรมดา แล้วก็ Adobe After Effects Support File Plugin เป็นไงวะ เออ แล้วก็ VideoCopilot ถ้าเกิดใครไม่มีก็ New folder นะครับ continue ครับ แล้วก็ VideoCopilot นะครับ โอเค นี่คงไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ VideoCopilot โอเค ดีนี้ไปเลย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่คำนี้ไว้ใต้ description นะครับ เผื่อใครเขียนไม่ดูคลิปแล้ว เขียนผิด สมมติใครเขียนดูแบบสองร้อยสี่ร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยสี่ร้อยแปดสิบ พี อย่างเงี้ยมองไม่ชัดอย่างเงี้ย เดี๋ยวใส่ไว้ใต้ description แล้วกันนะ โอเค เข้าไปเลยครับ แล้วก็ทำการเมื่อกี้ copy ยังวะ โอเคเนี่ยเราทำการ copy ข้างเนี่ยเข้ามาข้างในครับ แล้วก็แป๊บนึงครับ เดี๋ยวแป๊บ เออไม่ต้อง นี่ครับ เห็นไหมครับ ข้างใน เห็นไหม copy ไม่ต้อง copy ก็ได้ลากมาเลยก็ได้ฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกขวา เอ้ย กดกากบาทนะครับผิดนะครับ อันนี้ไม่มีประโยชน์แล้วก็ลบทิ้งไปได้นะครับ โอเค เข้าไปเลยครับ After Effects นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะสอนวิธีใช้เลยนะครับ เพราะมันใช้ง่ายมากนะครับ สามารถทำ intro ก็ได้นะครับ แต่ intro ผมไม่ใช้เลยเมื่อกี้เนี่ยไม่เว้ยนะครับ ก็ไม่ใช้นะครับ อ่ะสมมติผมจะเอา new มาก่อนนะครับ สร้าง เทคขึ้นมาครับ จะเขียนว่าอะไรดีกรเกียนเกมเมอร์ ใส่สีขาวอ๋อชิปเป่งลืมสีขาวนะครับทำการใส่สีขาว โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำการ เออเนี่ย กดวิธีใช้นะครับ กด Effect and Presets นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ Animate Presets Animation Presets นะครับ แล้วก็กด Plugin ฟึบ แล้วก็กด Video Copilot ฟึบ กดตรงนี้ แล้วก็กด Twicth ฟึบ แล้วก็ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ใช้ได้นะครับ อ่ะ ลองวิธีใช้ก็แค่กดค้างแล้วก็ลากลงมาใช้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตื้อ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 ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดแล้วกัน ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ เราต้องตั้งดูนะฮะชอบนะเพลงนี้ โอเค ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ตั้งอะไรก็ตั้งไปนะครับ มันก็ไม่มีอะไรตั้งมั้งอ่ะ มันก็เล่นไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดทำให้มันแล้วลองใส่ใส่ไปเล่นๆดูนะเดี๋ยวก็รู้เอง อ่าลองปิดอันนี้ไป อันนี้เป็นไง ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อ่าเดี๋ยวผมจะสอนแล้วกัน วิธีถ้าเกิดจะทำแบบเหมือนกันโน้ตอ่ะจะขึ้นคลิปมาใหม่นะครับ ก็ใครดูแล้วก็ดูไปเลย เออ นะครับ โอเค ก็มันไม่ยากเท่าไหร่แหละ ก็แค่แล้วก็แค่ทำการกดอันนี้ครับ แล้วก็เอาโลโก้ออกมานะครับ โอเค เราไปเอาโลโก้มาก่อน โลโก้แพะของเรา ถามว่าทำไมถึงเอาแพะนะครับ เพราะว่าผมเกิดปีแพะ <laughs> คิดได้ไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเท่อะไรแบบนั้นก็ว่าได้นะฮะ โอเค ตรงนี้ลบไป โอเค เราจะเอา background มาก็ได้นะคะ โอเค เรา background ไหนดี background นี้ก็ได้ไหมครับ โอเค เรา background มาก่อน ถ้าเกิดมันเล็กงี้ให้กดคลิกขวานะครับ แล้วกด transform แล้วก็ fit to comp มันก็จะเบลออย่างนี้นะครับ เพราะว่าภาพมันเล็กนะฮะ แต่ไม่เป็นไร มันไม่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่ามันเป็นภาพย่อยแล้ว โอเค มาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็กดแนะนำให้กดค้างแล้วก็กด shift มันจะแบบ ถ้ากดไม่กด shift มันก็จะยังไงพูดไม่ถูก แต่กด shift มันก็จะแบบยังไงพูดไม่ถูกกันนะครับ โอเค เรากดลูกลูกเมาส์นะครับ วิว นะครับ โอเค ของกันเนาะเขาจะเป็นไงแบบเลื่อนมาแล้วก็แบบยังไงอะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันประมาณนั้นใช่ไหมที่ทำนะครับทำไม่ง่ายนะครับ แล้วก็แค่กดตรงนี้นี่ กดทำกดเนี่ย คุณจะเห็นตรงตรง layer ตรงเนี้ย คุณจะเห็นเป็นลูกเลื่อนใช่ไหมเดี๋ยวกันกี่นาทีแล้ววะโอเคเจ็ดนาทีนะ กดลูกเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนลงกดลงมาปุ๊บนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกด transform ใช่ไหมกดเลื่อนลงมาปุ๊บนะครับผมแต่ผมแนะนำนะให้กดอย่างนี้ แล้วก็กด shift นะครับ กดมาเลยนะครับ หรือจะกด control ก็ได้ครับ ถ้าเกิดใช้ไม่เป็น กดสักอันก็ได้ครับ กดนาฬิกาสักอันปุ๊บ มันก็จะเป็นทุกอันเลยนะครับ เอาสักสองวิก็ได้ แต่เอาเอาเร็วๆดีกว่านะครับ ให้เลือกไปที่ position นะครับเนี่ยเลือกตรงเนี้ยใช่ไหม position ตรงนี้เราเลื่อนมาเรื่อยๆเลย เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆ จนเอาที่เราต้องการตรงกลางก็ได้ครับ นี่ตรงกลางมันก็จะเป็นแบบ ถ้าเรามาดูคลิปก็มันก็เลื่อนมานะครับ แต่มันช้าไปหรือเปล่า สักตรงนี้ก็ได้นะครับไว้อันนี้คือที่ถามว่าทำไมมันถึงแหลกลองกดศูนย์ดู กด RAM preview อ่ะเลื่อนละ เห็นไหมกด RAM preview ดูมันจะลื่นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังแหลกอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เห็นแบบพอมันถึงเสร็จใช่ไหม แล้วก็หันสันนะครับ ให้ใช้เป็น effect effect อันเนี้ย orange chip อะไรเนี่ย ใช่ป่าวะ effect ไหนวะจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ขอดูก่อน น่าจะนี่แหละ ใช่ปะเออ น่าจะใช่นะครับ โอเค เราใส่มา นี่แหละ อันนี้แหละนะครับ ปรับตรงนี้เล็กๆหน่อย ใหญ่มากเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องครับ มันจะแบบ เอาสักห้าสิบก็ได้ ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์กดศูนย์ดู ประมาณนี้ครับ แต่ผมว่ามันเร็วไปหรือเปล่า ปรับซะตรงนี้ก็ได้ ส่วนตรงนี้นะครับ speed เนี่ยผมแนะนำนะ ถ้าให้เลื่อนเนี่ยไม่ต้องมีนะฮะ คือตรงนี้นี่ มาตรงนี้นะ แล้ว ตรงนี้นะฮะ ปรับเป็นศูนย์ไปเลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ส่วนตรงนี้นะครับ ปรับเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ปะ เออ น่าจะใช่ เนี่ยมันพอเลื่อนมา เอ้า มันยังมีเหรอวะ เอาใหม่ อาจจะงงนิดนึงก็ต้องขออภัย นี่มาที่เอฟเฟกต์นะครับ มาที่ twist นะครับ ตรง speed นะ แป๊บนึง ขอลบไปก่อน นะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตรง speed นะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ ตรงนี้มันจะไม่ ไม่มีใช่ไหม แล้วพอตรงนี้ เราอาจจะ สักอันนึงก็ได้ กดตรงนี้นะ ให้มันกั้นไว้แต่วันนั้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ ปรับเป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงแรกไม่ ไม่สั่นอะแต่พอมาตรงนี้มันสั่น นะครับ แล้วก็สั่นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ผลักไปนะครับ แล้วก็ทำยังไงเขาเรียกไง ตรงไอ้น่ะกั้นไว้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสักตรงนี้ นะครับ ไปเลย ไปไหนก็ไป ไปเลย ไปเลย ไปโลด ไปโลด เย่ ไปนู่นเลย ไป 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พอมาตรงนี้ใช่ไหม พอเลื่อนไป ตรงนี้ก็กดตรงนี้ไปก่อนนะฮะ speed แล้วก็มาตรงนี้ ปุ๊บ นะครับ ตรงนี้ให้แบบมันไม่มี การอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่มีการแบบอย่างเงี้ยใช่ไหม เรากดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไปเลย นะครับ แล้วก็เนี่ยไม่มีละ โอเค แล้วก็ ถ้าจะดูนะ มันจะเบลอๆใช่ไหม ตอนไป โปรแกรมนี้เนี่ยถือว่าง่ายมากนะคะ ทำเบลอ คือกดตรงนี้ครับ enable motion blur นะครับ โอเค แล้วก็มากดตรงนี้ครับ จะมีตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ให้กด บางคนไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เนี่ยความจริงอ่ะ ข้างล่างมันต้องมีอะไรกดดิวะ ทำไมไม่มีวะ หรือว่าต้องจอเล็ก จอเล็กก็ยังไม่มี ถ้าเกิดใครไม่มีตรงเนี้ย ให้กดตรงข้างล่าง สงสัยมันจะไม่มี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หายไปไหนวะ ตอนแรกมีเลย โอ้ช่างมันเถอะนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็มันจะมีปุ่มข้างล่างให้กดมั้ง นะครับ ให้เรากดตรงนี้เนี่ย ตรงที่เป็นแบบอย่างเงี้ย เนี่ย เมื่อกี้เรากดอย่างงี้ไปใช่ไหม แล้วเราก็มากดตรงนี้ครับ เนี่ยกดตรงช่องเนี้ย กดเลยปุ๊บ ครั้งหนึ่งนะฮะ มันก็จะเห็นว่ามันเบลอนะครับ นี่กดศูนย์ดู แต่มันเร็วไปเปล่าวะ เนี่ย มันก็จะแบบอย่างเงี้ย อันนี้มันจะลูปไปเรื่อยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่นี้เครื่องช้านะฮะ คือโปรแกรมเนี่ยใช้เครื่องช้านะครับ โอเคก็มีอีกเยอะมากมายก็ลองใช้เองแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ